สวัสดีครับ วันนี้พบกับมาสเตอร์วชิระอีกเช่นเคย ในคาบวิชาพละศึกษา วันนี้มาสเตอร์จะมาสอนเรื่อง การเขย่งก้าวกระโดด จะมีทักษะและขั้นตอนปฏิบัติอย่างไรนั้น เดี๋ยวไปรับชมในวิดีโอครับ ก่อนที่เรา จะไปฝึก การเขย่งก้าวกระโดดนั้น เรามาทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ด้วยโปรแกรม Stretching Exercise ก่อนครับ ครับ ต่อไปเป็นการยืดเหยียดด้วยโปรแกรม Stretching Exercise ให้นักเรียนเข้าไปที่โปรแกรมคลิกคำว่า Body Part เลือกหาคำว่า Leg นะครับผมยืดเหยียดกล้ามเนื้อขามาสเตอร์จะใช้ใน step ที่หนึ่ง step ที่สองและ step ที่สามครับ ไป step ที่หนึ่งกันเลยครับ step ที่หนึ่งก้าวขาซ้าย นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขาขวาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไป step ที่สองพับขาไว้ข้างหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบขาขวาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไป step ที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบขาขวาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ การเขย่งก้าวกระโดดมีทักษะการปฏิบัติดังนี้ครับผม หนึ่ง การเขย่งไปดูกันครับ ให้นักเรียนยกขาที่ถนัดขึ้น ขาที่ไม่ถนัดคอยกระโดดนะครับผม ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สองคือการเขย่งก้าวนะครับผม ครับต่อไปเป็นขั้นตอนที่สามครับผมการนำทักษะการเขย่งก้าวกระโดดมารวมกันนะครับผม ครับสำหรับทักษะ การเขย่งก้าวกระโดดมาสเตอร์ก็ได้อธิบายและสาธิตไปแล้ว นักเรียนอย่าลืมนำไปฝึกและปฏิบัตินะครับผมให้เกิดความชำนาญ สำหรับวันนี้มาสเตอร์ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ